สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารายงานเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟสำเร็จรูปรสต้มยำ จัดทำโดยนางสาววราพรพรางวัน นางสาวจิงเฉินเหวิน นายประมาสิงห์สมุทรเสนอ อาจารย์ดรวัชระยี่สุนทร รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนวิชาทบ 5103 วิชาการจัดการตลาด เพื่อเป็นแนวทางในการนำเสนอการวิธีการขายในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งกลุ่มลูกค้าไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายหลักที่ 1 และอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมกระบวนการขายสินค้า และช่วยพัฒนาแบรนด์สินค้า เพื่อเป็นที่น่าดึงดูดและน่าจดจำสำหรับผู้ที่พบเห็นต่อไป อาม่าผมหิวข้าวครับ เมื่อย้อนกลับไปในสมัยวัยเด็ก เมื่อเรารู้สึกหิวหรือท้องว่าง ก็จะคอยมีอาม่าดูแลเราในเรื่องอาหารการกิน นอกจากข้าวแล้วที่รับประทานอยู่เป็นประจำก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟรสต้มยำที่ทานอยู่บ่อยๆและอยู่กับวิถีชีวิตการเติบโตของเรามาอย่างเนิ่นนาน แขกไปใครมาหรือผู้เยี่ยมเยียนก็จะได้แจกจ่ายอย่างทั่วถึงจนหลายๆ คนติดใจรสชาติของก๋วยเตี๋ยว และมีการเรียกหา จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการขายก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟและพัฒนาจนเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟสำเร็จรูปที่มีชื่อว่าอาม่านะคะ
ในปัจจุบันการออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อตอบสนองความสะดวกสบายของผู้บริโภค นับเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค รองลงมาจากรสชาติของอาหารและราคา โดยผลิตภัณฑ์ของอาม่าจะมีอุปกรณ์การรับประทานเช่น ตะเกียบช้อนส้อมอย่างครบถ้วน รวมถึงวิธีการปรุงอาหารที่ใช้เวลาน้อยแค่เติมน้ำเย็นก็สามารถทานได้ใน1 นาที นอกจากนี้ยังมีโภชนาการครบถ้วนไม่ได้เป็นเพียงบะหมี่สำเร็จรูปทั่วไป
ลูกค้าคือลูกค้าที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักในตัวผลิตภัณฑ์ สถานการณ์ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่างๆ โรคระบาดต่างๆ ปัญหาเหล่านี้ยังเป็นสิ่งที่เราซึ่งรวมถึงภาครัฐบาลและเอกชนยังคงช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเงินเยียวยาต่างๆ และถุงยังชีพ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ยังเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆ ที่เราต้องการจะขายให้กับกลุ่มมูลนิธิกระทรวงศึกษา รวมถึงการขายในโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่และเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับบุคคลทุกอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟสำเร็จรูปได้รับรางวัลจากคณะกรรมการอาหารและยาได้รับรางวัลต่างๆจากเวทีอาหารทั้งในไทยและต่างประเทศทั้งในเรื่องคุณค่าของโภชนาการ การ 4P ประกอบด้วย Product ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟสำเร็จรูปรสต้มยำผลิตภัณฑ์มีองค์ประกอบจากสินค้าใช้รูปคุณย่าใช้ภาษาคำว่าอาม่าสินค้ามีให้เลือกคือก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟคุณภาพสินค้าได้รับรางวัลจากอย.และองค์กรการวิจัยต่างๆลักษณะอาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปแบบเติมน้ำเย็นไม่ต้องใช้น้ำร้อนการออกแบบใช้ภาชนะสีทองบรรจุภัณฑ์บรรจุด้วยถ้วยมีอุปกรณ์ทานครบถ้วนขนาดบรรจุ105กรัมบริการช่องทางหลังการขายมีเบอร์โทรเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน LINE การรับประกันสินค้าพบสินค้าชำรุดสามารถเคลมได้ภายใน15วันราคากำหนดไว้ที่49บาทโปรโมชั่นมุ่งเน้นการขายในปริมาณเยอะโดยลูกค้าจะได้รับส่วนลดหรือ credit term สถานที่ขายติดต่อเสนอผลิตภัณฑ์ต่อองค์กรโดยตรงไม่ว่าเป็นทั้งภาครัฐหรือเอกชน โดยกลุ่มของนางสาววราพรพรางวันนางสาวซิ่งเหวินเฉินนายปรมัตถ์สิงหสุดขอจบรายงานเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟสำเร็จรูปรสต้มยำเพียงเท่านี้สวัสดีครับ